ระหว่างทางในเมืองเจคุนโดนั้น เราก็พบกับฝูงแร้งฝูงหนึ่ง บินโฉบไปมาอยู่แนวสันเขาใกล้ๆกับถนน พวกมันกำลังลุมกินซากอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น จนทำให้เรานึกถึงพิธีศพแบบทิเบต ชีวิตหลังความตายที่พวกเขาเชื่อ คือการบริจาคร่างกายให้กับนกแร้งได้กิน การบริจาคทานคือการทำบุญอย่างหนึ่ง คุณยายท่านนี้มักจะนำซากแพะที่ตายเองจากฝูงมาให้อยู่บ่อยๆ การทำบุญให้กับนกศักดิ์สิทธิ์อย่างนกแร้ง พวกเขาเชื่อว่าจะได้บุญเป็นอย่างมาก
མཁའ འགྲོ མ ལ དེ ནས འདི སྦྱིན པ གཏོང ནས འདི རང འདི ད ཨུ ཟུ ལུས འདི ལ སྦྱིན པ གཏོང ནས དེ ནས ཚང མ ལ གོ རང ལ ཕན པ ཡོད།
บอกว่าเป็นคันโดมา
เธอให้ความเป็นกันเองกับพวกเราเป็นอย่างมาก ยิ่งรู้ว่าพวกเราเป็นคนไทย เธอก็ยิ่งดีใจ เพราะนับถือพุทธด้วยกัน ถึงกับชวนพวกเราทั้งคณะไปดื่มน้ำชาและของว่างที่บ้าน ทั้งๆที่พวกเราเป็นคนแปลกหน้า อาจารย์บอกพวกเราว่า นี่คือคนทิเบตแท้ๆ มีจิตใจดี และเป็นผู้ให้อยู่เสมอ
อีกหน่อยมานะต้องมากินน้ำชาที่บ้านนะ
ด้วยการเป็นผู้ให้และอุทิศเพื่อคนอื่น แม้แต่ร่างกายก็ยังให้เป็นทานได้ คนทิเบตเชื่อในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ร่างอันไร้วิญญาณจะไม่เปล่าประโยชน์ถ้าถูกนำมาชำแหละเป็นอาหารให้กับนกแร้ง ทีมงานมีโอกาสได้เดินทางไปวัดตรีกุง เพื่อไปถ่ายทำพิธีศพแบบทิเบตที่นั่น วัดแห่งนี้สร้างอยู่บนเทือกเขาสูงห่างจากเมืองลาซาไปทางทิศเหนือประมาณ 150 กิโลเมตร
ผู้ชมครับ ตอนนี้ ผมกับทีมงานเรื่องจริงผ่านจอเนี่ยอยู่ตรงบริเวณ ลานวัดของตรีกรุงนะครับ ซึ่งเป็นลานวัดที่ เตรียมพร้อมที่จะทำพิธีสวดโพวา ซึ่งด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนั้นเป็นถุงขาวๆนะครับ เป็นร่างของศพ ผู้เสียชีวิตคนหนึ่งซึ่งทางญาติเนี่ยได้แบกขึ้นมาเพื่อจะรอทางพระทำพิธี
คนทิเบตจะเก็บศพคนตายไว้ที่บ้านก่อน 3 วัน จากนั้นวันที่ 4 จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ลามะสวดโพวา เพื่อที่จะได้เรียกจิตผู้ตายกลับมา แล้วส่งวิญญาณไปยังสุขาวดี หลังสวดโพวาเสร็จ สัปเหร่อจะแบกร่างผู้ตายขึ้นไปยอดเขา เราไม่ได้รับอนุญาตให้ตามขึ้นไปถ่ายทำ เพราะญาติๆไม่ยอม เนื่องจากเป็นภาพที่ไม่น่าดูนัก ฝูงนกแร้งนับร้อยตัวบินวนอยู่เหนือสุสานเพื่อรอมากินอาหาร หลังจากที่สัปเหร่อชำแหละศพเสร็จแล้ว
สังเกตให้ดีเนี่ยจะเห็นนกแร้งจำนวนหลายร้อยตัวเนี่ยบินวนอยู่บริเวณ เหนือสุสานที่ว่านี้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยสัปเหร่อก็จะทำการชำแหละศพเพื่อบริจาคทานให้กับเราต่อนี้ครับ
มีเฉพาะญาติที่เป็นชายเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้ร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ที่สุสานเชิญแตงกาโบในเมืองเจคุนโด เป็นสุสานเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 7 หรือประมาณ1,000 กว่าปีมาแล้ว ลามะที่ดูแลสุสานอนุญาตให้ทีมงานขึ้นไปถ่ายทำบริเวณที่ชำแหละศพได้ บริเวณสุสานไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มีเพียงแท่นหิน หลักไม้ และสถูปที่เป็นอาคารไม่ใหญ่โตนัก พระรูปนี้จะเป็นผู้ทำพิธีด้วยตัวเอง มีพระสี่รูป สวดโพวา ตัวท่านเองเป็นผู้ชำแหละศพ
วะเต
เครื่องมือที่ใช้ชำแหละศพมีเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้น มีดเอาไว้หั่นเนื้อ ส่วนค้อนกับขวานเอาไว้ทุบส่วนที่เป็นกระดูกให้ละเอียด เพื่อนำมาผสมกับซัมบาเพื่อให้นกแร้งได้กิน บางครั้งจะผสมเนื้อจามรีลงไปด้วย เพราะแร้งมีจำนวนมาก ญาติของผู้ตายกลัวนกจะกินไม่อิ่ม ที่น่าแปลกก็คือ เนื้อศพของคนที่เคยทำเลวมามากๆ หรือคนที่ป่วยเป็นโรคร้าย นกจะไม่ยอมลงมากิน แม้จะทิ้งศพไว้นาน 2-3 วันแล้วก็ตาม
ข้างใต้ดินเนี้ยจะมีมันดาลานะคะ จะทำเป็นลักษณะมันดาลาอยู่ข้างใต้ แล้วก็จะศพวางไว้ข้างบนเหมือนวางไว้บนมันดาลา
คำว่าแมนดาลาหมายถึงการบูชาแด่พระพุทธเจ้า การบูชาร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันธ์ทั้ง5คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ และอากาศ ถือเป็นการบูชาพระองค์ทางหนึ่ง เจ้าของร่างจะได้รับบุญกุศลครั้งนี้เป็นอย่างมาก ถ้าสังเกตให้ดีบริเวณแท่นชำแหละศพ จะมีเชือกสีขาววางทอดยาวไปตามพื้น เชือกนี้มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับพิธีศพของคนทิเบต
จะมีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณกับขวัญนะคะ ภาษาทิเบตเรียกว่านัมปาเชปาคือวิญญาณ แล้วก็ล่าเรียกว่าขวัญ ภาษาไทยก็จะตรงกับขวัญ ขวัญเนี่ยจะอยู่ แต่ว่าวิญญาณจะไปเกิด นั้นขวัญเนี่ยจะอยู่เขาก็เชื่อกันว่าจะอยู่ประมาณ9ปี ในช่วงระหว่างนี้ก็จะต้องมัดผูกเอาไว้ ก็ใช้เชือกนี้ผูก นี่ก็เป็นความเชื่อดั้งเดิม
คือเชือกที่เห็นขาวๆนี่
ค่ะใช่ แล้วก็หลังจาก9ปีแล้วขวัญก็เปลี่ยนสภาพไปนะคะ ก็ไม่มีอยู่ เพราะนั้นในช่วง9ปีบางทีญาติพี่น้องของผู้ตายยังมาที่นี่อยู่
ครอบครัวนี้เพิ่งสูญเสียสมาชิกคนสำคัญไปเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขายังคงแวะเวียนมาเคารพขวัญของผู้ตายอยู่บ่อยๆ ในเมืองอื่นๆก็จะมีสุสานในลักษณะเช่นนี้เหมือนกัน ญาติสามารถนำลามะและสัปเหร่อที่รู้จักมาทำพิธีเองก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสะดวก สุสานส่วนใหญ่จะอยู่บนภูเขา เพราะเชื่อว่าอยู่ใกล้แดนสุขาวดี
เดี๋ยวเราขึ้นไปท่านบอกไม่ได้เขาไม่ได้สร้างอาคารอะไรไว้นะ นี่มีหมดเลยค่ะ คอนโดเจ้า
ภาพวิดีโอนี้ถูกถ่ายทำขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ศพจะถูกแยกส่วนออกเป็นชิ้นๆ โดยมีตอมเตร หรือสัปเหร่อ3คนทำหน้าที่นี้ พระอาจารย์ลาเซสาธิตการสวดเจอปา ที่คนทำพิธีสวดเพื่อเรียกผู้หิวโหยอย่างสัมภเวสี และเปรตมารับทาน รอบที่สองจะสวดเพื่อเชิญวิญญาณให้ไปดี ให้คิดดี ไปอย่างมีเมตตาและจากไปอย่างมีสติ ผู้สวดจะมีปี่ที่ทำจากกระดูกต้นขาของมนุษย์ กลองสองด้าน กระดิ่ง และวัชระประกอบการสวดทุกครั้ง
འབུ ཅིག འབྲང། འབྲང འབུ ཟི རེད། ཤུགས ཟེར ཟི རེད།
ทุกวันนี้ชาวทิเบตไม่ให้คนนอกมีโอกาสได้ร่วมพิธีศพได้ง่ายๆ เหมือนเมื่อก่อน ภายหลังที่มีชาวตะวันตกเข้าไปถ่ายรูปและเผยแพร่ไปในทำนองว่า เป็นพิธีกรรมที่ป่าเถื่อน แต่หากพวกเราได้ศึกษาและเข้าใจวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งแล้ว ต้องยกย่องในความเป็นผู้เสียสละ และเป็นผู้ให้ที่น่านับถือที่สุด